โรเมลโดนบล็อกเร็วแล้วเกมจะสวนก็โดนตัดได้โดยสารัตครับมาแล้วสารัตอยู่เย็นขวาของสารัตตัดเข้ามาด้านในกาคุโตะโนสุดะตัดให้ลูกนี้ พยายามให้กับโดอีเลยครับ
เหมือนเจ้าตัวในสองจิตสองใจครับ
ผู้สินให้เล่นแล้วครับเหลือบอลสั้นครับบีจี บอลย้อนขึ้นกลับมา โนสุดะสารัตยิงลูกนี้เบาไว้หน่อยครับไปตรงตัวกิติพันธ์
ไม่รู้เป็นลูกสูตรหรือเปล่าครับ
บีจีเก็บได้อีกครั้งหนึ่งครับฉัตรมงคลออกไปขวา สัญชัยเล่นกับเอกนิต โจเอลโลเปสปิซาโนฮูซัดลูกนี้ปัดทิ้งออกไปได้ครับกิติพันธ์
นี่ครับเท้าซ้ายของเจโรเปปิซาโน่ครับ ได้ลองเช็คว่า
เก็บเล่นอีกครั้งครับบีจีโดยฉัตรมงคลลองส่องลูกนี้ก็ไม่ดีครับโดนไม่เต็ม ตามมายื้อของโดอิซัดด้วยซ้ายฮู้ฮู้บอล เข้าด้านหลังนะครับ
โอ้โหมองเห็นตะข่ายไหวๆนี่คิดว่าเสียบเสาเข้าไปครับเดี๋ยวดูครับโอ้โหในลูกยิงของฉัตรมงคล ยังดีที่กลับมาเข้าทางแล้วเจ้าตัวเนี่ย ถ้าได้บอลเนี่ยไม่ต้องกลัวครับยังไงก็จะหาวิธียิงครับ
เอกนิษฐ์ปัญญาครับมาแล้วครับโยกของเอกนิษฐ์ขยับขวางออกมาขวาให้กับชนาทิพย์ โยกเองมีพื้นที่เล่นไหลต่อ
โอ้โห
แล้วสารัตยิงลูกนี้ติดเซฟกิติพันธ์ได้ซ้ำอีกทีแล้วขาดซัดปัดข้ามคานออกไปครับกิติพันธ์แสนสุข
โอ้โหนี่ รอดมาได้ครับ2จังหวะ ซ้อนเลยครับของกิติพันธ์
โดยกฤษดากาแมนกฤษดาเปิดไปเสาสองแล้วยิงลูกนี้ไปตรงตัวกิติพันธ์โอ้เซฟอีกแล้วครับถูกเคลียร์ทิ้งออกไปได้ครับ
นี่นะครับ เกือบใช้โปรโมชั่นยิงทีมเก่าครับมาทิอุส โฟนาซารีครับ
สราวุธกัลยาณบัณฑิต สัญชัย เปิดย้ำเข้ามาอีกทีหนึ่งเป้าหมายคือฟอนาซารีมงชงต่อก็เข้ามือกิติพันธ์นะครับ
หาโอกาสโหม่งจนได้นะครับฝั่งของ BG